จูดเบลลิงแฮม นิคาโรเบเรล่า แล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะครับ ที่หงแดงควรจะคว้ามาร่วมทีม แต่เกมเองเนี่ยคัดมาให้ สี่ กองกลางครับ ที่หงแดงนั้นควรคว้าตัวมาเสริมทัพในซัมเมอร์หน้าก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้ แต่เป็นว่าจะมีใครที่เข้าตาพวกคุณหรือเปล่าเนี่ยอยากฝากชาวเดอะค็อปนะครับ ติดตามไปด้วยกันในหงเล่นเกมเล่าครับ Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็นแรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม HEARTECT เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้ตอบสนองได้อย่างเร้าใจ สปอร์ตโดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Light เติมเต็มทุกการเดินทางให้สนุกเร้าใจ ด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุด ถุงลมนิรภัยมากถึง หก ตำแหน่ง สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ ขอบคุณผู้สนับสนุน FIFA Online สี่ พบกับนักเตะหมดสัญญาย้ายตัวฟรี Free Agent เอฟ เอ Class พร้อมให้คุณสัมผัสแล้วตอนนี้ เฉพาะที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น มันได้ทั้ง พี ซี และ Mobile โหลดได้เลยนะครับ ที่ เอฟ โอ สี่ ดอท การีนา ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เจนไหนก็บอลได้ ขอบพระคุณ FIFA Online สี่ มาณที่นี้ด้วยครับ คือเรื่องราวที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป้าหมายสำคัญลำดับถัดไปของลิเวอร์พูลเนี่ยคือต้องการเสริมมิดฟิลด์แน่ๆ ปัจจุบันครับเจอร์เก้นคล็อปป์นั้นพยายามต่อเติมทีมจนขุมกำลังเชิงลึกเริ่มมีตัวเลือกมากขึ้นในหลายๆตำแหน่งครับแน่นอนนะครับทัพหงแดงตอนนี้มีมิดฟิลด์มากมายไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย เตียโก อาคันทารา นาบีเกอิตา เคอร์ติสโจน ฮาวิเอเลียต เจมิลเนอร์ และอเล็กซ์ ออกเล็กชมาเลนครับ แต่ถ้าคุณสังเกตดูดีๆครับ จะมีแดนกลาง สาม รายที่จะหมดสัญญาในซัมเมอร์หน้า นั่นก็คือเกอิตา มิลเนอร์ ออกเล็ก แถมตัวหลัก สอง รายอย่างเฮนโดและเตียโก้เนี่ยอีกไม่กี่ปีเนี่ยก็เข้าสู่ช่วงโรยราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลใช่ไหมครับ ที่คล็อปต้องการความสดใหม่ในแผนแดนกลาง โดยการเสริมทัพด้วยแข้งวัยหนุ่มเป็นลำดับสำคัญครับ เพื่อเตรียมทีมให้ลิเวอร์พูลนั้นเดินหน้าต่อได้ในแผนงานระยะยาว และแม้ว่าหงแดงอาจไม่กลับลงตลาดเพื่อเสริมทัพอีกแล้วในซัมเมอร์นี้ แต่มันก็สำคัญครับที่ทุกคนควรรู้ว่ามิดฟิลด์คนไหนเหมาะสมที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราไปเช็คดูกันหน่อยดีกว่าว่าจะมีรายชื่อไหนที่ควรซื้อตัวมาบ้างครับเริ่มกันที่คนแรกครับ นิโคโร บาเลรา หลายคนเคยวิจารณ์ว่าลิเวอร์พูลยุคนี้เนี่ยควรมีมิดฟิลด์สักคนที่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับสตีเวนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมของพวกเรา ที่มีคุณสมบัติหลากหลายในตำแหน่งมิดฟิลด์มากๆนะครับ เป็นสายพลังงานพร้อมวิ่งขึ้นลงตลอดทั้งเกม มีจุดเด่นทั้งการจ่ายบอล การเลี้ยงบอล การควบคุมสมดุลแดนกลาง รวมถึงยังยิงประตูได้ แอสซิสต์ได้ และสามารถทำได้ดีทั้งเกมรับและเกมรุก ซึ่งนิโคโรบาเรรามิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีของอินเตอร์มิลานถูกมองว่ามีคุณสมบัติเหล่านั้นครับฤดูกาลที่ผ่านมาครับบาเรราลงให้ทัพงูใหญ่ด้วยตำแหน่งถนัดอย่าง box to box โดยลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบแปด นัดจากทุกรายการซัดไป สี่ ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์จุดเด่นของแข้งรายนี้ครับคือความขยันเป็นมิดฟิลด์สายพลังงานอย่างที่คล็อปชอบเขาพร้อมวิ่งตลอดทั้งเกมนะครับครอบคลุมพื้นที่ในแดนกลางทั้งหมดและยังชอบสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อลุ้นทำประตูนอกจากนี้ครับบาเรร่ายังมีทีเด็ดจากลูกยิงไกลและลูก set piece อีกต่างหากก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดูครบเครื่องและมีแววว่าเหมาะสมกับลิเวอร์พูลเอาซะมากๆอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือความฟิตของเจ้าตัวครับฤดูกาลที่ผ่านมาบาเรร่าไม่มีประวัติอาการบาดเจ็บใดๆเลยพร้อมสถิติดวลคู่แข่งชนะ หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกมสกัดบอลเฉลี่ย สี่จุดสอง ครั้งต่อเกมแย่งบอลกลับมาครองได้สำเร็จ สามจุดสาม ครั้งต่อเกมผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเกมจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายเฉลี่ย หกจุดสี่ ครั้งต่อเกมสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อน หนึ่งจุดหก ครั้งต่อเกมหาโอกาสยิงคู่แข่งเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้า ครั้งต่อเกมนี่คือมิดฟิลด์พลังไดนาโมที่มีความเป็นครีเอทีฟในตัวนะครับนี่คือ choice ที่น่าสนใจมากแต่อย่างไรก็ตามครับสื่ออิตาลีเชื่อว่ามิลานได้ตั้งค่าตัวแข้งรายนี้สูงไว้ถึง เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากมองจากเม็ดเงินที่ลิเวอร์พูลได้ทุ่มไปแล้วโอกาสที่พวกเขาจะลงตลาดอีกครั้งเพื่อซื้อบาเรล่ามันเป็นไปได้ยากมากยกเว้นเสียแต่ว่าในช่วงเวลาที่เหลือของตลาดซัมเมอร์จะมีเซอร์ไพรส์จากทัพหงแดงแต่มั่นใจได้เลยครับว่าตอนนี้นิโคโรบาเรราเป็นหนึ่งในลิสต์แดนกลางที่น่าสนใจของเจอร์เก้นคล็อปแน่นอนครับคนต่อมาครับอิบราฮิมซางกาเร่มันไม่เคยเป็นความลับนะครับที่ว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังมองหามิดฟิลด์ตัวรับแท้ๆที่มีความดุดันพร้อมเป็นตัวตัดเกมดุๆก่อนที่บอลจะถึงแดนหลังเพราะว่าแดนกลางหมายเลขหกที่ลิเวอร์พูลมีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสาย holding ไม่ใช่ตัวรับจ๋าแบบเอ็นโกโลกองเต้คาเซมิโร่หรือเซร์คิโอบูสเกตครับและนั่นคือเหตุผลที่ทัพหงแดงนั้นเคยมีโอกาสลุ้นคว้าออริยองชัวมานี่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจย้ายไปเรอัลมาดริดซึ่งนอกจากชัวมานี่แล้วครับอีกคนที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลยังมีอิบราฮิมซางกาเร่ด้วยอิบราฮิมซางกาเร่ครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับวัยยี่สิบสี่ปีของ พี เอส วี ไอ Eindhoven แม้จะไม่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่เจ้าตัวก็ตกเป็นข่าวว่ากำลังถูกหลากหลายทีมให้ความสนใจจากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมในซีซั่นที่ผ่านมาและจุดเด่นของแข้งรายนี้ครับคือความเร็วความดุดันมีรูปร่างสูงใหญ่แต่มีทักษะการเลี้ยงบอลและสามารถเลี้ยงบอลได้อย่างคล่องแคล่วแถมยังมีทีเด็ดจากการยิงไกลและการจ่ายบอลที่แม่นยำด้วยครับซากาเร่ถือเป็นมิดฟิลด์ที่มีความสมดุลอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับในฐานะห้องเครื่องตัวรับเขาก็ทำหน้าที่ได้อย่าง perfect ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมีสถิติการพยายามเข้าดวลคู่ต่อสู้ สิบจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม ดักตัดบอล หกจุดสาม ครั้งต่อเกม ส่วนเกมรุกเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวผ่านบอลสำเร็จเฉลี่ย แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ พยายามจะจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายเฉลี่ย สิบเอ็ด ครั้งต่อเกม พยายามวางบอลยาว สามจุดห้า ครั้งต่อเกม แถมยังยิงได้ สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบเก้า นัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ถือว่าไม่แย่เลยนะครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับคงเป็นค่าตัวของแซงกาเร่นี่แหละครับที่ถูกคาดการณ์กันว่ามีค่าหัวราวๆ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น และสำหรับฟุตบอลยุคนี้กับนักเตะที่มีคุณภาพแบบนี้เนี่ยถือเป็น choice ที่น่าสนใจสำหรับคล็อปไม่น้อยเลยนะครับคนต่อมาครับลูก้าซูชิชถ้าหากลิเวอร์พูลตัดสินใจดักได้มิดฟิลด์หนุ่มอย่างเร่งด่วนตั้งแต่ซัมเมอร์นี้ครับมันมีอีก choice ที่น่าสนใจ นั่นก็คือลูก้าซูชิชกองกลางวัย สิบเก้า ปีของเรดบูลซาบวกที่นิวส์โจนครับยืนยันว่าเขาคนนี้เนี่ยอยู่ใน list ของหงแดงแน่ๆ และไม่ใช่นักเตะที่ถูกมองข้ามแต่อย่างใด แม้ว่าซูชิชนั้นจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกแบบจูดเบลลิงแฮมแต่ดูเหมือนว่าคล็อปจะสนใจแข้งรายนี้ไม่น้อยเหมือนกันครับตำแหน่งหลักของแข้งรายนี้คือมิดฟิลด์ตัวกลางครับและเขาสามารถขยับไปเป็นจอมทัพหรือถ่างมาเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายได้ด้วย จุดเด่นของซูชิชเนี่ยหนักไปที่การเล่นเกมรุก เขาถนัดเรื่องการเลี้ยงบอล การจ่ายบอล และลูก set piece ซึ่งต้องบอกว่าทีเด็ดจากการยิงไกลของดาวรุ่งรายนี้ไม่ธรรมดามากๆ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาครับมิดฟิลด์ชาวออสเตรียลงเล่นให้ซาบวกมากถึง สี่สิบสี่ นัดจากทุกรายการเลยนะครับยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ส่วนสถิติในลีกเนี่ยซูซิชผ่านบอลสำเร็จสูงถึง แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์สามารถหาโอกาสยิงได้ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ครั้ง เฉลี่ยเป็น สองจุดแปดสอง ครั้งต่อเกม ตรงกรอบ ยี่สิบสอง ครั้งครับหรือคิดเป็น สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นประตูได้ทั้งหมด แปด ลูก ด้วยความที่เขาเป็นแข้งชาวโครเอเชียนะครับ พร้อมถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วด้วย นั่นส่งผลให้ซูชิชนั้นได้รับการคาดหวังจากคนในประเทศว่าจะกลายเป็นลูก้าโมดริชคนต่อไป และในเวลานี้มิดฟิลด์ชาวโครเอตในรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยก็มีแต่ซูชิชเท่านั้นแหละครับที่โดดเด่นมากๆ ปัจจุบันซูชิชยังมีสัญญาค้าแข้งกับซาบวกจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่มีการคาดการณ์กันว่าค่าตัวของเจ้าตัวจะอยู่ที่ราวๆ สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งนิวโจนส์นะครับเหยี่ยวข่าวชื่อดังของลิเวอร์พูลเนี่ยระบุว่าซูชิชเป็นหนึ่งใน list ของคล็อปที่มีค่าตัวถูกกว่าเบลลิงแฮมหลายเท่ารวมถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างลิเวอร์พูลและกลุ่มเรดบูลมันส่งผลให้ดีลนี้ไม่ใช่ดีลที่จะถูกมองข้ามได้ครับ คนสุดท้ายครับผมว่าทุกคนอยากให้คนนี้มามากที่สุดจูดเบลลิงแฮมคือเราเชื่อว่าเดอะค็อปทั่วโลกนะครับต่างสัมผัสได้ว่าถ้าคล็อปเนี่ยเลือกซื้อมิดฟิลด์สักคนที่มีคุณสมบัติครบทุกอย่างที่เขาต้องการ ทั้งฝีเท้า อายุการใช้งานจูดเบลลิงแฮมของบรูเซียดอร์ทมุนด์จะเป็นตัวเลือกคนนั้นของคล็อปถึงขนาดที่ฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังยืนยันเองเลยครับว่าแข้งรายนี้จะกลายเป็นเป้าหมายหลักที่ลิเวอร์พูลต้องการเดินหน้าล่าตัวแน่ๆทีนี้เรามาพูดถึงคุณสมบัติของเจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีกันบ้างนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือความหลากหลายเบลลิงแฮมสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลางครับทั้งตัวรุกตัวรับมีความขยัน สามารถครองบอลไปกับบอลได้อย่างคล่องตัวจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำทั้งสั้นและยาวเลย นอกจากนี้ครับเขายังมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมเกินวัยและมีความหลากหลายอย่างน่าเหลือเชื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเบลลิงแฮมลงสนามให้ทัพเสือเหลืองทั้งหมด สี่สิบสาม นัดครับยิงไปทั้งหมด หก ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์จากทุกรายการเลยนะ ส่วนในบุนเดสลีกาเยอรมันครับเจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกมนะครับโดยมีสถิติการจ่ายบอลแม่นยำมากถึง แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี key pass เฉลี่ย หนึ่งจุดสอง ครั้งต่อเกม จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายทั้งหมด หกสิบห้า ครั้ง หาโอกาสยิงอย่างน้อย หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกม เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ ห้าสิบห้า ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ เก้าสิบห้า ครั้ง โดนทำฟาวล์ เก้าสิบเอ็ด ครั้ง แท็กเกิล ห้าสิบสอง ครั้ง เอาบอลกลับมาครองได้ทั้งหมด ห้าสิบสาม ครั้ง พร้อม pressing ไปทั้งหมด หกร้อยสี่สิบหก ครั้ง สำเร็จ สองร้อยสิบเจ็ด ครั้ง และใครจะเชื่อว่านี่คือผลงานของนักเตะอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีนะครับ นอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังเพิ่งคว้ารางวัล เอ็น เอ็กซ์ จี เอ็น สองพันยี่สิบสอง ครับ หรือรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของโลกนั่นเอง และแม้ว่าเบลลิงแฮมจะอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี แต่เขามี character ที่น่าสนใจมากครับ เขาคือหนึ่งในแดนกลางชั้นนำที่บุนเดสลีกา และก็ได้รับการยอมรับจากหลายปากว่ามีความเป็นผู้นำอย่างน่าเหลือเชื่อ แม้กระทั่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมของหงแดงยังยอมรับเบลลิงแฮมเลยนะครับว่า มีวุฒิภาวะที่เกินวัยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะได้จากมิดฟิลด์รายนี้นอกจากฝีเท้าและอายุการใช้งานแล้ว ยังมีเรื่องของคาแรคเตอร์ความเป็นผู้นำซึ่งมันสำคัญมากๆ ในแผนการระยะยาวของลิเวอร์พูลครับนิวโจนครับผู้สื่อข่าวสายหงแดงของเรานะฮะรายงานว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นคือแฟนตัวยงของจูดเบลลิงแฮมซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยรู้ดีว่าพวกเขาจะต้องพบกับการแข่งขันอย่างดุเดือดเพราะยังมีสโมสรอื่นๆ ที่ให้ความสนใจจูดเบลลิงแฮมด้วย อย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีเรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอย่างไรก็ตามครับนิวโจนยังระบุต่อนะครับว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายมาที่ลิเวอร์พูลมากกว่าทีมอื่นๆ แต่ด้วยค่าตัวราวๆ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์กับค่าเหนื่อยมหาศาล อาจเป็นอุปสรรคที่ทำให้ทัพหงแดงนั้นล้มเลิกความสนใจในซัมเมอร์หน้า และนั่นคือรายงานล่าสุดที่ระบุถึงหงแดงและเบลลิงแฮมครับ แต่อย่างที่เราเคยเห็นกับดีลของดาร์วินนูนเยสครับที่เอาจริงๆก็ไม่มีใครคาดคิดว่าลิเวอร์พูลจะกล้าทุ่ม แต่เมื่อคล็อปแจ้งต่อ เอฟ เอส จี ว่ากองหน้ารายนี้สำคัญสำหรับเขาเนี่ยสโมสรก็พร้อมทุบกองคลังเพื่อคว้าตัวเขามา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งหมดความหวัง อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในการไล่ล่าคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมขอแค่คล็อปเนี่ยยืนยันต่อ เอฟ เอส จี อีกครั้งว่ามิดฟิลด์รายนี้สำคัญต่อโปรเจกต์ระยะยาวของเขารับประกันได้เลยนะครับว่าทัพหงแดงเนี่ยจะมีเอี่ยวในการลุ้นคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมแน่ๆแต่ไม่น่าจะใช่ซัมเมอร์นี้นะครับนี่คือรายชื่อทั้งหมด สี่ รายครับที่ตกเป็นข่าวว่าอยู่ในลิสต์ของแดนกลางของเจอร์เก้นคล็อปแต่ถ้าให้วิเคราะห์สถานการณ์แล้วเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าไม่มีเซอร์ไพรส์ใดๆครับทัพหงแดงของเราจะขอรอจนถึงซัมเมอร์หน้าเพื่อล่าตัวเป้าหมายเบอร์หนึ่งอย่างจูดเบลลิงแฮมแต่ถ้าสมมติผิดหวังในดีลนี้ หรือต้องการมิดฟิลด์คนใหม่ตั้งแต่ซัมเมอร์รายชื่อที่เหลืออย่างนิโคโลเบเรราอิบราฮิมซางกาเร่และลูกาซูชิชจะเป็นลำดับต่อมาที่ถูกพิจารณาว่าใครเหมาะสมที่สุด และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ สี่ แข้งที่เรากล่าวถึงครับ อยากได้ใครมากที่สุด ทัพหงแดงควรรอจูดหรือไม่ หรือควรซื้อเร่งด่วนทันทีตั้งแต่ซัมเมอร์นี้ ลองคอมเมนต์มาบอกเรากันหน่อยละกันนะครับ นี่คือทั้งหมดของหงเล่นเกมเล่าในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ และจะช่วยทีมงานและช่วยผมได้มากๆเนี่ยเพียงแค่คุณกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับเกมเอง แค่นี้ก็เป็นพระคุณมากๆแล้วครับ วันนี้เกมเองไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ